สบายดีนะสวัสดีเด้อผู้ชมผู้ชมคนอันนี้เขาต้องมาพาป่ามาเนี่ยลงเลยป่าสี่ห้าบาทละเนี่เว้าเลยป่าตีนีากนารทัปิดไนแล้วเลยป่ารวมผาป่ารวมมันเนี่ย ม่ยังคือป่าบอนดีแทนว่าป่าคือบอนดีแทนพกท้งเด็กน้อยอยู่พวกโคตรเลยพอะ การจัดการเท่าไหร่น้ไอน้อยผูป่านี่น้ำไอ้น้อยผูบัดเดียวนั้นเนี่ยไม่เห้อครับอ้าวนี่กบมาอ้าขึ้นด้หัวหน้าเอ้ยเป็นเนื้อไรนี่ก็ผ่าป่าเนานข่ ตึกนไม่แห่นัดบลาเขาห็นปาเขาละดยังไม่ใส่ของน้ำเค็เขาบูมีของปลาขาวเอาแบบนี้ปลาขาวบ่นี่ปลาสลามสตามเต็กเอาไปหดกินเลย่ปลาฮะไปได้เต๊กไข่ไก่เนตัวใหญ่ ມັນມາວ່າປາກນນຕອນລົງຫິກບດນນພາລົງພົດາงอมນນล่ะຄົນບັກາຍ นี่หลายบุกไว้ตัวเยอหลายตัวเนี่ยมาหลายคนเนี่ยมียมันขูดยง่าับมอเด็กับเที่ยวเดเก็บเลย ไปก็เริ่มซุดแล้วนะเนาะเริ่มหนาวแนละ้วมันไปมางานนี้ถือว่าพลาดแต่บงานปลาหลาออน้องเอ้ย้เอาขึ้นไปติดปลาละ,อะกองเห็นแล้วออน้องเอ้ยมีธรรมดาเครื่องถุง Bà nói ở tham bạn được nữa là chip lô này hôm nay lô nay không nay hôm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  nay bà nay Đấy nay hôm nghe hôm là hôm nay hôm nay là nay hôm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  น ah. ี prayed, right? ่มันไว้มันติดสิลูมันนักโทษคือกินปลาห้วแล้วตัวเนาะานี้สะดุ้งน้าว้ทงเลักขักคักักมาเนี่ย เอาโมเฮ่นี่ยพ่อโมเหยสองใบนะพี่น้องเอ้ยแล้วยังไปมาปิดปากก่อนปิดปากก่อนคือกันเนาะยคือคือบูบี้เลยนะนี่บูบี้ตัวนี้มันนักโคตรนี่นี่คือบูบีนี่แหละปลาทางนั้นพี่น้องเล่นนี่

Đấy, cái của nữa. Và. mắt thì chúng ta bỏ đi vào một bụi nó kênh bụi đênh này kênh nyên kênh nyên kênh đây kênh nyên kênh nyên cái đeo với à. nhìn... à. cái quần cái, quả, cái มันเลือกสมบวกกับน้ำมันได้กวดกวเ,อกเอีกหนึ่งเลือกเลยไว้เราไทยก็ได้นะนี่ไทยอ่ะไทยให้มาตะบ,บานเอาพี่น้องเลยนี่ก่อนลงไปนั่นก่อนลงไปหาป้าหกตัวปลาขึ้นมาไว้ปีงี้ก่อน สองบาทสองบาทเท่านั้นในบาเบียร์เพิ่อนกับไนหนาวานบ่เด่นเนี่ยโอ้บ่ได้หนาวปลากินปิ้งปิ้งปลาสุดบ่ะไอตัวปลาปลาขาวปิ้งปิ้งปลาสุดครับปลาแซ่บปลาแซ่บฮะสุกด้วยเหรอคินได้เปลาเอ้ยมันนุ่มเขียวอยากมันนุ่มเกี่ยวกินแล้วนะเอาเป็นมื้อเท้าฮักไหม

เากันงงงง่าย่จอจบ,บอมารงเปข่าวเช้าจบลองานเขางะป่าป้ามาเรพวกกองแคมเ็ดจะบีแล้วมันมันมุดออกไปเลย ลายุบบางหมดออไปมามามาน้องทิงทางนครบเเรื่อนวะป่าได้ไหมตกอเยมเบีย่นยแสลไทยอก่อมตัองเนาะยังมาแต่นั้นเมื่อไร จะแบบนัาเอปลาปลาลายอเาแต่ผู้เดียวหมอนปลาให้ลุกให้หลานเลยตัวใหญ่นี่ จนได้ต uh, huh? uh, uh, ั oh, s <S ้ตัวแล้วบกขกงใหญ่น้อนองนี่หมดบกขอนี่ไงบกขาวข้าวรบอ้บกขาวเออขาวแบั้น้กล้วของเขาโอ้เาไปจมกันหลายบอลปะบอลเอ เอาลงตึ้งเหงีกก่อนพี่น้องเลยนีหอมนึ่งก่อนเอจ้าจับปลาตองบาทีง